เหตุโยับเขาอยากได้เงินเขาอยากได้เงินก้อนบ่ได้แล้วต้องได้ไมมก้อนค่ะว่าเรื่องเงินก้อนนี่ยอมอยากได้เงินสืดอำนาได้เงินได้เงินเออเจ้าเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี่ยคอยอยู่เพื่อนเจ้านี่คอยถามเจ้าอยู่ไสายคอยนั่งเฮาเฮ็ดปลวกอยู่อ้าวสบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีวัดสุขุสุก้นเนาะมาบ้านน้องอาเบยอีกแล้วพี่น้องเลย มาพบมาพ่อกันอยู่นี่คือเก่าคือเดิมเผนว่าสีมายกเพื่อนเป็นจังใดเด้เนาะสียกได้อีว่านี่มืัอนี้คือท้องฟ้าแจ่มใสแท้พี่น้องเอ้มืัอนี้ว่าสียกขึ้นมันมีแสงแดดพี่น้องเอ้มืัอนี้โอ้ทงสร้างเพิ่นมาครบอยู่บ้างไหมเนาะฮะอ๋อคือปากหวานแท้มืัอนี้อ้าวฮาร์ลมดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีบ้างวันี้นะคะแนอารมณ์ดีก็สบายดีก่อน โดยเป็นแจ้งได้ล่ะกินข่าวกินน้าลาบบ้อมานี้กินแล้วกินแล้วโดยได้เงินมาใส่ใส่ข้าวหงอือารมณ์ดีมานี้โดยเจ้าหูมาท่าไดนี่แจ็คแล้วโบหูแล้วเท่าได้ฮันสองพันโอ้ดีแล้วหันเงินไปสองสามพันแจ็คพลังเอาเอาใช่อันนี้คือเจ้าหูแบบของของไทยหรือของปลอมบแจ็คขยเิ่ำโบออกไว้สื่อให้คืองามเถอะ เจ้าผู้บาว่าของได้หรือของหมดคอยอยากได้อยากได้ยังสายผูกแขนเจ้าอยากได้สายผูกแขนเจ้าจกผูกบ่โดยเดี๋ยวคอยสิให้มีน้ำรดผูกบุ้่ได้สิผูกผูกได้

โอ้สาบายดีเด้อโดยสาบายดีอาสาบายดีแม่เบยคนไป่ซบดเนาะคือว่ามาก็แต่เศ้าอยูอุ่มเจ้าก็ได้มาแเพโอเอาเบอยไปไสเศ้ามาสร้างคนมากก็ต่เศร้าี่นอ่นเลยคเอ่นกศร้าเน่าออมันอมได้ทางบานบุทางบานใหญ่เอ้า ข้าเจ้าพไปหาไพสิหาได้ให้คอยไปหาคนแห่งบูจักแล้วเนาะคอยไปสิโทรมาบอกให้เจ้าไปหาคนโทรอาเบยเขาพูติดเออเราลงมานี่เนี่ยเบยห่านซี่แล้วเนาะเจ้าก็ต้องหาคนเลยใช้ขาวันม่มี้อยูบอสข่าววันโอ้เพราะว่าสร้างเรามาต่เศร้าได้เราโทรหาเขาแต่เด็กผู้เนาะ กโทรหาเหาแต่เศร้าคเ่จ้าบอค่อยเอียกโทอยู่เจ้าถามลูกชายเจ้าหันบอกแล้วเนี่ยเจ้าบ่ต้องให้เราถือไปโทรศัพท์ให้เจ้าถือไว้รอค่อยจะคุยเวียกอย่างกรนยางาทกี้นั่นเหาสิให้มันสะดวกคือเดือนสิบเอมันเหงมันควยมันสะดวกสบายบวันนี้ผู้วเพิ่นได้ เบอร์เกร์ลิตัาสินใจเลยว่าเอาคันเขาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยเพคนว่าบอกปกติแล้วเวลาคนจบหรือามอันไหก็ได้จะผักแมีนขึ้นนี่ก็การตั้งขึ้นฮาคนต้องตักเอาเสียมเอาส่วนออกเนาะเออเอาคู่ตักออกอันนี้คันว่ามื่อนี้บ่มีคนกับมื่ออื่นกับขึ้นดังเกลือมื่ออื่นฝนตกปะย่านฮะโบได้มาย่างบ่ได้ก็ให้ได้ขึ้นเสาหนึ่งช้ายังใครได้เมื่อนี้เนาะแม่ถ้าว่ามันได้เสาหนึ่งยังดีจุ๋เจ้ามาเห็นเมื่อใดก็ได้นะ หักหักค่อยบอกไว้โลดว่าสมเจ้าสะดวกมื้อใดนี่พ่อยอโลดคั่นมีคนนะเฮ็ดไปโลดคืนนั่นได้ยามนี้ยอได้อยู่บ่ยาอได้ยอินสาูแลได้นั่นแหละแต่ออกเข้าพรรษาแล้วก็ยังอยากเฮ็ดเฮือนเนาะเพิ่นบ่ได้หาังไดหา้างเออตักออกสร้างมาัวมากอ เอาหนันท้อท้อหาเบยนะมุติษเั้งนใ้าคน้าย่าเนียคือนไ้อยเ้นโอ้ไปหยดว่าชาดมานะแ้นเฮาท้อแล้วกบมติเลยจ้เป็นยังเป็ดกับมติเบิกบติเมีนจัล้เป็นยังตะเกาและสิทักมหาเฮาถุงมือแต่ว่ามันนี่เปกเมาข้างบ่หรือว่าเราข้าวียกว่าเนาะ บอกตี่เราค่วันนี uh, ้เราอกวไปบ่ได้เดยพนโต๊ะเราว่ะคอยก็บว่าเป็นยัางมือไดเดดกะไปก็ได้คอยว่าแต่หฮาามื้อน้นไ็ยังตีครับมาบ่ได้เม่นแก๊ไ่ดูแมนมันมาบ่ได้ดีเลยห้าวนั่นโทรอยู่แต่ว่าเบั่นมันบ่ติด โทรศัพท์เจ้านั่นบ่มีบ่อเฮาเฮาคือว่าเอาเบอร์เจ้าอยู่หักเอ้ามีทันนี้พอโทรไปโทรเมืองบ้านทิศเจ้าเลยฮะเจ้าว่าโทรใช่ข่อยเจ้าคือบ่เว้าเลยซะอืมเจ้าว่าโทรเจ้าว่าโทรผิดโัวเฮากับบูจักเออเจ้ากับจีวาอัน ว้าวเลยก็บพ anyway, oh ่ว uh ่าเขาว่าไพ่น uh ี่ว like so right ่าโอทิโทรหาอีแม่บอกจะบอกนะว้าวในไรเบิ้งมีอะไรกันใครมาสบายเมื่อคืนมันใครเออคนที่ตายแล้ววะโอทิโทรมาเพราอีแม่ว่าให้เวลาไปเสียบยางเบิ้งใช้านี่บอกคือว่านี่จะโทรนะโอ้ใช่กันโอ้ยสมุนบ่าข่อยพ่อเบอร์นี่ข่อยกับสิมีเวียกสิว้าอยูุคนว่ะโอ้ยโทรพิษผล่าทีโทรหาอีแม่เอ้าเขาก็บอกแจกว่าแล้วเนาะ อนเอคานอะอัน้นางบนแนาเม้วนไผ่มันเนาะเล่าก็ได้สบใบเล้าก็บ่อยากเป็นดอกเฮ็ดจังได้ฉันอ่าว้าตะพุดโตออกมาหนิเนาะบัดบัดยกเสาเฮือนสีง่ายอยู่บ่ออนั่นิอือกตพุดเห็ดใหญ่เลนี่เนาะคอยคิดว่าน้อยแ่เบิ่งใกล้ๆมากใหญ่เนาะสามเมตรนู่น

ยันวาฮอนแดมึงอย่าฝากลาเอ้ยเอ้ยเฮาก็ได้จักคิดว่าจังได๋เนาะปกติเลยโทหาก็แต่เชาแต่คืจุเจ้าเฮ็ดอยู่นี่บ่ดีนีแล้วล่ะบ่ห้องน้ําจ้ะติดประตูเออจุเจ้ามาก็แต่เชาได้นี่เนาะว่าอันเอาโทเวจังได๋ใหม่ตโอเคบ่เฮาสิเฮ็ดอยู่ครับเขาอยากได้เงินเขาจะได้เงินก่อนบ่ได้แลต้องได้ใหม่ก่อนว่าเรื่องเงินก่อนนี่ยอมอยากได้เงินซื้อน้ํามันมน เดึงเงินก่อนซื้อน้ำมันย่อมเฮาเฮาแบบเห็นไหมก็ยังจ่ายแน่ๆแม่บอกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นให้ได้ไหมครบเรื่องเงินเราต้องย่านมาสิคันว่าสีได้เงินก่อนนะเฮาบอกโอเคแม่คันว่าซื้อน้ำมันกะตัวเดียวนะตัวใ่าะผมีเงินลงซื้อน้ำมันนะจ๊ะอือแล้วก็ทำหอใจกันก็ได้เดือ เฮาแบบอีกอย่างเฮาก็บ่ฮู้จักเขาสินะเออขุนเจ้าให้ก้อนก็ได้คั่นเจ้าฮู้จักเพิ่นฮะเพราะว่าคั่นให้เฮาให้ก้อนนะเฮาเฮายอมให้เขาก้อนคั่นว่ามั่นใจว่าเขาเคยเฮ็ดนะกะได้ขึ้นมาช2วงมือก็แล้วเออขับเพิ่นได้แล้วก็ให้เพิ่นมาส่งให้แล้วหักเขาเจ้าเฮ็ดงามอยู่แต่เก่าก็ทีเออเป็นยังไง คันไม่ขี้่ายนะสร้างเห็ดยากเลยเพราะว่าเพราะว่าคันคันคือว่าเฮ้าคันว่าไม่กันบดเสมือเนาะตามที่เฮาเคยเห็ดมาผูสร้างลราบอกโอ้คันว่าไม่งามมากเนี่ยเห็ดก็ง่ายหรอเวลาโตกันก็สะดวกสบายแะ้ววอ่าคันไม่บดเสมือมันกันยากอืมคันไม่บดเสมือเห็ดยากเลยเนาะคัน่านหนาใดกันหนานั่นเสมือกันนะใครเนี่มมายังผดเป็นเพียงนะโอ้จากสูบยา คอยหองแบบนี้ลระคุ้มคือคน้ีมันค็ไม่ต้องคืนั็คืนเฮ็ดจังได้ค่ะมันกู้จีตายแล้วให้กินยาเนี่ยคือยาช่องตามถุงยายังยาได้บาแล้วข่อยซื้อมาให้อีกโยมันยาอันคือข่อยซื้อมือนะไอเจ็ดเยอะค่ะให้กินคขาไม่หนีเนาะแปลงแห้งมันนอนบอกอุ่นแห้งมันแล้วบอกกลางคืนนี่อันพี่มานั่งพี่เจ้าก็ได้เมย์เบย์มานั่งพี่เจ้านะ มันเป็นระวังมันได้ลูกน้อยกับพัวมันเลยนะพิษกรรมจริงจังเราเรานอนอยู่บอกลางคืนบอได้นอนเลยบอได้นอนเลยชัดแจ้งช่างงาช่างเป็น้เหคอยเป็นไข่นี่ก็เป็นไข่ยงาราลนี่แหละกอได้นอนนด้ออะอ่ามุคาเข้าอยู่พี่ช่องไปนอนมานั่งพี่ลูกเอ๋อสัญญาแหละเพิ่มเป็นนี้เนาะได้แล้วว่าสองทิศเอ้ได้แล้วอันนี้จะเข้าชาวอาทิตย์อะไร หากินยาคือม่นี่แมลงแห่งบด้นองบ่เบิ่งเฮาสิคิดเบิ่งเนาะอ่ะเบิมันอยู่ส่เดียวฉีโทรเบิ่งก่อนแบบว่าหาคนนะผู้มาจักสองสามคนอย่างหน่อยก็ได้จักเสาหนึ่งด้วยอย่างเนาะเดี๋ยวนี้มีแต่สามคนหนึ่งเนาะสามคนมีแต่สามคนหนึ่งตอนนี้ได้อีกแค่สามคนได้เสาบัดเสาใหญ่เนาะเบิ่งเด้อลองโทรใส่แล้วเบิ่งกันโทรแล้วให้เราว่าคนเดี๋ยวนเอาละห้าเมื่อยวะ กินข้าวในมือหนึ่งในที่เวลาแล้วเขาไปทำจนหนข้าวลงเพลิงลงไฟแล้ววาขอบัตริกินขอแม่มาให้กินเป็นแบบว่าเอ้ายยนขอเขาโยนยายาไดเฮากับจักอยู่ว่าเราเราเป็นบ้าเนาะอยู่แม่อันพอบือหันเบาขอหันขี้ไก่อยทางนี้ก็ชนกับใบจายใจดำแทบมาให้ลูกกินข้าวขนาดย่างกินข้าวอีกท่านเวลาเอาไปโยนเอาไปโยนน้ำวางสายอีกขาเจ้าประดานั้น ขาจ้าบ่ได้ไปเอาขจ้า,จาบ่ได้ไปไปถ่ายเอาฮนะน่ขะขอเวลาบ่ได้กินเา้าครับเขาก็ไปท<ม>ายเบออยู่ไสแม, <า S 2> ม่บ<ข>ุญเจ้าอยู่ไสได้างนเออเจ้าเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่ไสเดียวหนิคอยอยู่เพื่อนเจ้าหนิคอยทามเจ้าอยู่ไสคอยนั่งเอาเห็ดปลวกอ,อยู่เอ้า เฮ็ดปวกน้่คือเสียงเพลงนี่ควายเสียงห้มายกเพือนนี่เฮ็ดปวกอยู่ไเฮ็ดปวกมกคายจังมันเอาเดไวเด้อคันบมโอ้ดีดีใช้เฮ็ดปวกเนาอให้บิ่งดูโอ้ดด้เฮ็ดปวกเออเกบเอากระเพคนเดียวคนเดียวโอ้เอาเอาทรหากรบปุติบุเช่านี่ เอาเอาใกล้ใกล้เฮือนหรือไกลเฮือนนี่โอ้กล่องไหวโอเคฉันเอาหมดแล้วมาเด้ออย่างเราว่าคอยจะไปหาเห็ดปุ๊กมันไปหาเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสีเขาสีเบ่งหาไผ่โกมาบ่าวบัวเราอยู่เฮือนบ่เนาะเราอยุขึ้นมือแล้วอยู่ในี่ยบ้านบัว ส่วนนี่ได้นี่ก็สี่ได้เด้นี่สี่เด็ก็ห้าพอครับอ่าในลูก่อยก็ย่อซอยได้อยู่กับผ่าเบย์มุกุ้มบ้าชั่มนี่มุกเบยมายิงก็ะชิ่งเยอยตอนน้อยตอนนี้ก็ได้มันสีเป็นนี่ยังเนาะถ้าคุณดำละวเฉาแม่้ว่าคุณไมาเอาตัวนี้คืนก่อนก็ได้มาไปชะก่อนอไป <laughs> alo, Phan bưng à bưng anh má còn nó, rồi rồi à, nhìn ngon phu, hết phun vào đây nè, ừ, áo hết thì mấn leo sao săn, ừ, ôt áo hết chừng này, nó cái này cái, thua cái con cái đinh nịt thủng này, ทันหอนม,ม,มือก็ยังหายข้าก็หายอาวง่ายเลยเจ้านายมันเป็นบ้าน้องกันบ <c oughs> ่ได้เลยเป็นบ้ายเลยเลยปลาหอมยักษ์ตูมก็บมีให้เลยปลาหอมพาเบอร์มันจีกว่มากมัน,มนตะกี้นะ่ะบ้านเฮากับกะมีแบบนี้เขากลามโศวิ้วัยบบนี้เลยไพ่ก็ว่าให้เราแก้โซ่ซ์ซาอะไรแบบบัดแก้โซ่อยู่เลยแบบนี้ไปบ่กน,น,นี่นะเออคันแก้อะไรไปเลยบ่เขาจะนี่แล้วมันก็ไปถม มันไปนะมันมาได้อยู่นะไปเลยแล้วไปเลยแล้วไม่ได้เห็ดอย่างบ่พิษคนอยู่บ่แล้วเราไปคุณเราเขานะหันหยัดอยู่พุ่นยันว่าไปแล้วนั่งลิ่นซื่ออมาจักนี่โมมี่เขาเราไปนะลูกโอ้ยพอจังมัดเอาไว้หยันพิษตามพิษเมื่อเฮาพันคนบ่มีเมื่อนั้นเมื่อนั้นคือว่าไปนั่งคุ้งมกอยู่หานเขาแล้วเห็ดยังเมื่อนะมันไปนะว่าจะลูกคุณไปแับมันหาผัวมันหันโอ้เราหาผัวแล้ว โอ้เรากินหอดผัวแล้วหรอโอ้ข้วาวผัวมทิ้งมาปะว้าสองชุนน่นนั่นแหละพวกนี้เขากลับไปตามภาษาของเขาได้พวกนี้นะตามเพลงเขาแหล้วความสุขของเขากระย่างลบไปลบมาแล้วเหเาเห็นนั่นนั่งนั่นน้ำบ้านเหาหักเล่าไม่ได้กินอันนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้าชื่อแต่ผูกโชว์ไว้ใช่ไหมปีนั่นกะเดี๋ยวนี้นันเราเราผัไปแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้นันแก่นนำหาแบบนี้เลยตา,ายแล้ววันนี้กลางคืนก็มาได้น,นอนก็เวนก็มาได้นอนเอาเฮานะฮันแต่ท่องมันด่าท่องมันปล่อยมันโอ้นัดเชิดพระดาให้มากินขึ้นม่อียงชะมพิฉแล้วเานะาะคันมันคนดีมันชีวาบ่าครอบเราเป็นบ้าแล้วเราจัะว่าอยู่ที่ เออเจาหนี้บอกโอ้ยเอคิลมยานุไ่แล้วเออลมก็ลมแคั้นลตายค่ทิ้มุ่ออ๊ะอะไรแพงลูกไ่ได้นั่ง่ได้เชาลูกไ่ได้กินแลนตายแลนเน้ข้างหนาเขาแ่กินนี่ยกินแต่เช้าเนาะเขาเย็นกินแล้วพอเขาชุกเขาจะไหนกินนะกิอเขาไปถามมันแล้วบอกเได่กินเขาได่กินแล้วเนย มีแต่อานาจคักๆปุ๊บ้าฮังกับโดยมีแต่ลออบอยมาได้ยกขึ้นรถยานมาอื่นย่ามันตกและยันบ่ได้ยกแม่เบยในฝนตกแลวนอีกอืมันยกลยกลเว่ดอก่นมันแม่งบ่ได้ตกดินซั่นมันสิบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเขายกขึ้นแล้วเออเข้ายานมาแล้วเขบไม้บตอกแม่นบาดนี้ ไปบดด้านตรงนี้แล้วเราก็ไปที่ไปแล้วเผาตีลูกนี้ล้วโอ้เผาเอาแล้วเฮ็ดจังได้มันเกิดกับเฮาอยู่ด้ภัยกับภัยสิอยากให้มันเป็นต้มเอาไว้ชงจิ๊ดทิมชงทิมมาคขาเขารอบครัวเฮามันเกิดกับครอบครัวเฮาเฮ็ดจังได้คือให้ชาบแล้วถ้าเดี๋มุนมันมันเอาไม้มันแทงเอากินนี่แล้วว่าเนะคะค่อยอารมณ์ดีได้ไหมนี่มันมา มันเทปไฟผูกแค่นั่นเฮาเอามาแต่วัดเด้เลยเฮาอยากผูกเด้มันแจวว่าไห้เฮาเด้อเพื่อนนะเดี๋ยวเฮาใส่แม่เฮาผูกไห้เพื่อนนะว่าคู่คนมีเฮ็ดมันฮะคู่คนมีเฮ็ดเบาะคนจังไรมันนะฮั่เวลามันมึกละนี่มันว่าตะปูอยู่นี่ตะปูตะปูอยู่นี่ตะปูอะไรนี่เออละว่าฮะว่าลามันชึ่งมันคือว่าชึ่งว่าหู้เพราะไม่ฮั่เวลามันมึกหันดำมั้ดำ เออกมันนี่เปลนแ์นเลยดำขึ้นเลยนานี่คือนาเรียงนี่เวลามันขึ้นมันหายมันมันจังไรขนะอันนี้คือนี่จนทางมีนินเห็ดนีดโอ้ยโหตายมันอ่ะพุทธไม่ใจปะโดยโดยโฮ้ฝนกวานนี่บดมือวาานี่ กเอาช่าปาแล้ววับนี้ชาปลาเออเฮ็ดนี่นั่นแหละย่อขคนอลอยมื่ออื่นแยกฝนตกขึ้นในบ่ได้ย่ออีกจ้าเนอีกเอันบักจีให้กินแล้วบ่ยาลูกชาวเจ้าวันนี้กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวฉิย่างไปหาเล้ากันเด้อขนมฝากแล้วกันเราว่าเจ้าชื่อยังมาต้อนเ้องอันนี้แล้วเดี๋ยวหยางไปหาเล้ากันข้าวหนึ่งเฮ็ดยวหยางน่ะตัดโซ่ตัดโซเอี๋ยไปต้องมันเอาอันนี้เอ้าเอ้าน้านีเจ้าไปเจ้าอยากน้าเอ้าขาดแล้วใช่หมขาดแล้วโอ้ยขาดใช่ไหมเอ้า เป็นละลายไม่ยังหัวเข่านะเป็นยังอ่ะเป็นผีบ่จักคือเป็นผีแท้น่ะจะเป็นยังอันนั้นไม่ยังอ่ะตั้งถ้าเข่าเป็นยังในปากอะนะฮะคือเสียตั้งเข่าปากขาคอเลยลองเบอร์ว่าของปลอมหรือของแท้โอ้ยไพ่อหอยใช่ไหมโมเมนของแท้โอ้ยแล้วก็ตันเลดซื้อ อุ้ยแต่ไข่แห้งแจ้งหน่าบ่ได้ใช่นี่น้าน้ำกินนี่ยืนบ่ต้องน้นมันดอกอะไรนาใส่พอกกับไม้ได้แล้วตักน้าออกแต้อันนั้นใช่อย่าตีงดีไรเป็นยังไงเจ้าน่ะนอนรับอยู่บ่กลางคืนนะเปลับนอนมารับเอาอยาระงับม,มาเพื่อเคนเลย <laughs> <laughs> เขาจะให้เจ no. ้านอนรับเนาะใช่เจวโม่เมยบ่นอนนะใช่บ้คลิปนะใช่แล้วเนาะขอเบิ้งนานเลยเดี่ยวจะเบิ้งเลยเฉยเบิ้งหรอเาพี่ตากนะปนออกเลยนี่ลูกชายข่อยรอบ่บ่รอบ่รอคือลุงแดงเองคือลุงแดงลุงแดงเฉยเออลุงแดงแล้วบ่แล้วบ่รอแล้วลายส่บผชื่อคือหนุ่มมาฝาดขวบเอาแล้วเูกาเจ้าลูกชายเจ้าขวบเอาอ ได้แดดแดดด้วยทนแดดได้ฮะแดดไม่สั่นปูวาบ่ยบ่นี่จะได้ข่อยกระปาเอาลูกเจ้าแดดด้วยลูกข่อยทนแดดทนฝนบอกกินไข่อยซื้อยานคือเมื่อนั้นมาให้เจ้ากินอยู่ยาตัวข่อยซื้อมาให้นะถือกับเจ้าได้นะแล้วไข่เนี่ยเขาใช้ยู่ในทอเลยบอกหรือว่าใช้มาอยู่เฮือนกลางคืนเนี่ยอยูใช้กลางคืนใช่กลางคืนอยู่เฮือน กังเวเนี่ยเอามาทอทอห่อนทอลมานอยู่ใน้อแล้วคอยฉีบอกเราเาเมื่ออยู่พุ่นโลยเมื่ออยู่พุ่นเจ้าอยู่ห้องเลยจากันห้องดังเลยกระพ่อนก็ะพ่อนเจ้ากัะปูสาดนอนอยู่หันโดยอันนี้ไปห้องแล้วเพิ่นรักไล่เพิ่นกะมันอยู่นี่เอออาการไข้กัวเมื้อนนี่เริ่มสีเศร้าแล้วสีเศร้าปกติลหละสู่ๆเ้อโลยเดี๋ยวก็เศร้าดอกขอเจ็บได้นี่ โอ้คอยว่าเจ้าเป็นฟีได้อันี่บ้แเมนน่ะมันขาวาวันน่ะจะคือเป็นหัวนองมันเป็นหัวนองเลยน่ะเป็นฟีกินข่าวละบ่มันนี่กินย่ะกินตำบักแดงมันทันอิ่มคักมันทันอิ่มคักได้ฉีบบอกเพื่อนมาเอาไปเด้อเมย์แล้วยังตักน้าออกแต่คุมมันนั่นอยู่เด้อเมย์แล้วเขาดึงออกได้ด้วยนี่ เอารถไปนี่ไปยู่ที่เลยอันนั้นแล้วเพื่อนจางบปอยนะผู้เจ้าไปที่กันยานวานันละให้มาผูกไว้ยูพูนคันมาเพื่อนแกแล่เจ้าอยู่เพื่อนนี่บอกให้เจ้าไปใช้เลยอันนี้ผัดผูกคนกี่ข้านัําหาและเถื่อไปใช้ควายกระสิบอกคันนั่นคันมาเจ้าเพื่อนให้เจ้าปอยเจ้าแล้วเจ้าอยู่นี้บอกให้เจ้าไปตัวทีบเลย่านคนอื่นนั่นเห็ดบดีกับเจ้า เพิ eter, okay. en, ่นปล่อยแล้วก็เอออยู่เพื่อนอยู่ซานนี่แล้วก็ปล่อยอยู่ดอกนี่เพิ่นกับเพ่งเจ้าเลยเพิ่นจึงนําหาเจ้ามากินก็แค่กินได้ก็ใช่มาตัวนึงเจ้าก็เยอะกว่านั่นกว่ามาอยู่ทางล่างก็มาอยู่ทางล่างนี่มาแล้วมาเฝ้าได้ดีแล้วเพิ่นยังมาอยู่เพิ่นเออเดี๋ยวข่อยสิบอกเพิ่นมาแก้เอาดอกให้เราตักน้ําแล้วก่อนเดี๋ยวนี้เอาปอยแล้วไปหาเฮ็ดแล้วได้เฮ็ดปวกเดี๋ยวเราสิมาแกงเฮ็ดปวกชูวเจ้ากินนะโดย เคยเห็นเล่าเก็บเอาเห็ดอยู่อยู yeah> anyway> ่เฮ้ยนี่แหละเห็นกลางวแล้วนะเห็นยังชื่ออยังว่ามาเมื่อน่ะชื่ออยู่เฮ้ยกลางวันแล้วนะทำไมคอยมึดปัญญามึดปัญญาบำบัดลูกมึดปัญญาบำบัดลูกแล้วต้องมัดไว้ในถอโอยแต่เราก็หูเราเค้นเลยโย่มองบำบัดเขาเขาบลับเลย <laughs> เออยิ้มไปสิแล้วบุหายย่าวันนี้ได้สี่ส่วนไปอยู่เพื่อนพูดห,หรอมาเอามาแล้วให้เรามาแก้ไว้ๆๆรถเดี๋ยวเราค่อยไปไปอชิดึงยังไมไปเบื้องแ้กจะบาเชิญในค่อยชิดึงออในเบื้องรถฟังแน่สิบอกนี่คันว่าเมื่อยปากร้องเพลงเป็น่ยนยัวล่องเพลงอ่าไปร้องยูพูดแหละเราเพื่อนบึงไหวให้ให้เลยเพลงนะ่ะมันเฮ็ดให้เฮาสบายใจล่องเพลงฮะจะป้อยให้คอยได้บอก ใส่วัดเพืกก่ีได้เนาะกระเจอ,อยู่น,ยน้ำเลาป่อยได้ล่ะตันงปล่อยบบได้มันคาง,งามไหมไ,ไขคอยไปดึงกางนักน่็ยังไดล้วดึงออกดึงเขง่า <ภ áng, S 2> ดึงออกดึงเข่าฟังฟังฟังเด้สิบอกอย่าไปดึงอย่าไปดึงมันมันเค็งแล้วมันสิเจ็บเค็งมายั้งนะเฮียยั้งนะเอาเดี๋ยวสีบอกแลมาแก้เด้อกินซ่าขนมกับหน้ามาโดยเลยกินบอบบดแลละอัดเมียนเด้อน้าานะกินแล้วยานะกินแล้วบ่ยาถ้าได้กิน อ่เดี๋ยวเชียวให้กินนะข่อยซื้อมายาดีดิามา,าให้ก่อนใสหน่ว่าบุหรียาให้เจ้ากินนะเลีว้วบ่อตัวนั่นน่ะอันนี้เลยบไจยอย่งขี้ถือหน้าเจ้ามันขี้ถือหน้าเลยมันชอบด้ด้น,นี่นะ่ะเมื่อนันพวกพวกยครกินไปเมื่อวันเขาในเชื้อ เจ้าก,กินยานี่แหละเจ้าจังอาการดีขึนนะเอฟซีเพิ่งว่ <FC, S 2> าเอาอยู่กินบรดิคมนะอือเออเอากินมาหนิเออยาสลบอ, <laughs> บอีกบ่บยาสลบไม่ได้ใส่ยากินเลยเศร้าข่อยซื้อนี่แซนนึ่งพอนีดน้อยนี่อะไรงับประสาทนี่แหละอยากให้เจ้าเศร้าเลยคุณจ้าก็เลยว่ะหาซื้อแถวนี่บ่มีได้นี่แบบนี้เลย ปเดี๋ยวไปบอกเมียเจ้าเอาเอาเจ้าก่อนเอด้อเลยเลยเลยอ่ะพี่น้องเลยห้เราพักพอก่อนทั้งสบุญก,กะเดี๋ยวสิพักพรนายคอยชดึงเงินนี้ไปลวเบ้อคอยจบคลิปคอยชิไม่บอกแล้ว <c oughs> โอ้ยน้องเลยสบุญกันได้เนาะมามจากคำสิบเอ๋เลยเห็น,เน,นแล้วก็อิ่นแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าเมื่อนี้แล้วก็ตามที่สบุญเบิ้งนี้เราใครกลัวมือที่สบุญมากเมื่อั้นไดเมื่อั้นมิได้ห้แต่ห้องแต่อันนี้เรามีแต่ยิ้มนะ ก็โอเคนะเพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ะสะบับปูลเกิดสิขอจบคลิปก่อนเบิ่งก่อนหาน้ำเบิ่งมีคนมาย่อซอยก็ใชเพื้นย่อเลยว่าเมื่ออื่นยานฝนมันตกนะอาจารย์ใดสำหรับคลิปนี้สับปูลขอจบคลิปก่อนขอบุญขอบคุณพระสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชมเนาะขอบุญขอบคุณในลายเด้อเนาะสับปูลบ่อยากสับปูลบ่อยากโจ้อ,นะาาจอ,อีกวันนี้นะถ้าว่าโจ้อีกวันนี้มื้อนี้บ่ย่อ มันก็ดปเป็นเถื่อที่สามแล้วเถื่อแรกกับวันที่หกวันที่แม่นบองวันที่หกที่สมุนมารุ่นก้อนนะบัดมาวานซื้อนี่อีกนี่อ่เมื่อวันจันนี่กับพลาดไปอีกบัดมืัอนี่อีกนี่วันสิย่อแต่เมื่อวานนี่วันพุธกับบัวได้ย่ออีกมืัอนี่วันพฤหัสกับสิบัวได้ย่ออีกจนได้มันสิเป็นจักเป็นอย่งไดบุพีน้องเลยเนาะสมุนกับบุพีคือกันนาพอกันที่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนสบายที่